ไว้แล้วปีหน้า
แล้ววันนี้นะฮะพิเศษสุดเลยนะครับอ่าเป็นความโชคดีของอุ๋งอิ๋งด้วยการโหวตนะครับจากแฟนๆทั่วประเทศครับ
จ้ะ
ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งจากรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์คครับ วันนี้เราจะมอบ
มา หน้าเวทีเลยเออ
รางวัลบนเวทีเลย วันนี้จากพี่นางฟ้านะครับ แล้วก็พี่แบงค์นะครับนี่สุดยอดมากครับ
ค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณบอสให้เกียรติลูกทุ่งเน็ตเวิร์คขออนุญาตนิดนึงนะคะ พอดีเรามีการโหวตขวัญใจมหาชนเลยของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ค
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือรางวัลของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะ เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งนะฮะก็คว้ารางวัลนี้เมื่อปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
และครั้งนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ เธอก็ได้รับรางวัลนี้ คะแนน โอ้โห หลายแสนคะแนนมอบให้กับเธอคนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอมอบรางวัลนี้เลย ขอเสียงปรบมือดังๆ และนี่คือรางวัลทรงเกียรตินะมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มีช่อดอกไม้น่ารักน่ารักนะมอบให้กับบอสโจของเราด้วย
ค่ะ อยากให้น้องหญิงพูดอะไรสักนิดนึงสำหรับ
ครับผม
เอฟ ซี ที่โหวตมาในแอปพลิเคชันของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแบบถล่มทลายเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับอีหลากะขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ฮักแพงอีหลาและกะเอ็นดูอีหลามาตลอด ขอบพระคุณพี่ๆนะคะ พี่ๆแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่บ่ถิ่มอีหลาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ฮักแพงและก็เอ็นดูอีหลาตลอดหลาฮักพี่ๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าอยู่สู่ไปน้ำหลาเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
โอ้โห ชื่นใจ ชื่นใจ
แต่ได้ข่าวว่าไม่ธรรมดามาแบบธรรมดาไม่ได้
อ้าว ลืม
เรามีเซอร์ไพรส์มาฝากบอสและน้องอุ๋งอิงด้วย
นี่ นี่ ฝากไว้ก่อน
บอสหนูจะขอ music สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ ขอ music มันๆสักหน่อยได้ไหมคะ หนูใฝ่ฝันอยากจะเต้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานานแล้วค่ะ
หนูรู้เลย รางวัลไงคืออีหยังอะอันนั้นนั่นมันบักแตงโม อันนี้มันบักส้มโอ
แน่นอน รางวัล รางวัลใหญ่ไหม
ยังไงของแท้อะ
จัดมาเป็นกระตาเลยวะ
สิ่งที่เรากลัวที่สุดเลยนะว่าที่เราถามหลังบ้านเราแอบถามอุ๋งอิง อุ๋งอิงผลไม้อะไรที่อุ๋งอิงไม่ชอบกิน กลัวคำตอบที่เป้งเลยว่าส้มโอ
ไม่เรื่องของเรื่องเนี่ย บักแตงโมว่าใหญ่ เจอบักส้มโอเข้าไป เออ เป็นไงล่ะ ถูกใจไหมครับ
ใช้เลย
ใช่เลย เอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ที่บอสโจแล้วก็อุ๋งอิงให้เกียรติพวกเราชาวครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เชื่อว่าหนึ่งในทุกท่านที่อยู่ในงานวันนี้เนี่ยคือหนึ่งแรงเชียร์แรงโหวตที่ทำให้ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กซ้อนสองปี อันดับที่หนึ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ
และติดตามในครั้งต่อไปนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กฟังได้ทั่วประเทศ ถ้าเกิดว่ากรุงเทพและปริมณฑล เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ฝากไว้ด้วยครั้งหน้า ขอให้ได้อีกแน่ปรบมือให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ
สุดยอดครับ
งขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ดีเจด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้น้ำครับกับโปรเจกต์ใหญ่สาวร้อนแพงครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องแรกที่จะลงสู่จอกับหนังเรื่องคายอ้อ ฝากไว้น้ำครับ เราจะบวงสรวงกันเร็วๆนี้นะครับ
หลานได้เล่นบ้าง
อ่ารอลุ้นกันเออเอาจากวันนั้นมาถึงวันนี้